สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาทำการขยายพันธุ์ไม้มงคลนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมตลอดกาลเลยค่ะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็นิยมนะคะ โชคเก้าชั้นค่ะ เป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าจะทำให้โชคดีทำมาค้าขึ้น แล้วก็ร่ำรวยนะคะ น้องเป็นไม้ล้มลุก แต่ว่าอายุหลายปีเลยนะคะ ความสวยนี่ค่ะ ความสวยอยู่ที่ใบของน้องนะคะ ก็คือจะมีลักษณะเนี่ยค่ะ คล้ายหอกค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะดูใบนี้นะคะ ชัดๆเลยค่ะ ลักษณะจะคล้ายหอกนะคะ ปลายแหลมค่ะ ขอบใบก็จะเป็นคลื่นผิวสวยนะคะ คุณยายก็มีทั้งอันนี้เป็นใบด่าง ส่วนต้นข้างหลังเนี่ยค่ะ ก็คือใบไม่ด่างนะคะ ถ้าใบไม่ด่างนี่ก็ใบจะเป็นสีเขียว แต่ว่าเป็นมันเงาเลยค่ะ ส่วนใบด่างนะคะ คือต้นหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีเสน่ห์นะคะ ที่ว่าแต่ละใบเนี่ยก็จะมีลายซึ่งแตกต่างกัน แต่ก็มีความเงามันเช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้คุณยายจะมาทำการขยายพันธุ์โดยการยกยอดค่ะ ข้อดีก็คือว่าต้นใหม่ที่ได้เนี่ยจะแข็งแรงโตเร็ว แล้วก็เหมือนแม่ 100% เลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากวิธีการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ เพราะว่าอย่างเมล็ดเนี่ยค่ะ ถ้าเราได้เมล็ดมาสัก100เมล็ดเนี่ยค่ะ เพาะแล้วเนี่ย อาจจะเหมือนต้นแม่แค่บางส่วนนะคะ บางส่วนก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ว่าวิธีที่คุณยายทำวันนี้ค่ะ จะเหมือนต้นแม่ 100% เลยนะคะ ทีนี้ สำหรับวัสดุค่ะ วัสดุที่คุณยายใช้คืออันนี้นะคะ วัสดุอันนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับ3ส่วนค่ะ แล้วก็มีดินใบก้ามปู2ส่วนด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะขยับขยายก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นการยกยอดนะคะ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ ก็จะยกยอดต้นนี้ค่ะ ต้นใหญ่เนี่ยค่ะ ต้นใบที่ไม่ด่างนะคะ ก็ขอเอาน้องใบด่างลงก่อนนะคะ ขอขยับน้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นการยกยอดนะคะ อย่างชัดเจน เริ่มแรกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็มาเลือกก่อนค่ะว่า เราจะตัดตรงไหนนะคะ คุณยายก็เห็นแล้วค่ะว่าต้นนี้สามารถตัดได้หลายยอดเลยนะคะ แต่ว่าคุณยายจะทำให้ดูสัก1ยอดนะคะ ก็คือยอดนี้ค่ะ ยอดนี้นะคะ ก็จะตัดตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดตรงนี้เลยค่ะ ให้เหลือต้นแม่นะคะ ไว้สัก 3-4 ใบนะคะ เราก็ตัดที่ยอดนี้เลยค่ะ ยอดนี้เลย เดี๋ยวคุณยายจะตัด นะคะ ตรงนี้ รากขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้องก็ออกรากใหม่ ใช้มีดคมๆนะคะ ตัดเลยค่ะ โอเคหลุดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ยอดมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มีรากติดมาอย่างนี้ก็ ไม่ตายแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องก็แตกรากใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูต้นแม่กันค่ะ ต้นแม่นี่ค่ะ รอยตัด เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมเห็นรอยตัดไหมคะ เราก็จะทาด้วยปูนแดงค่ะ ทาด้วยปูนแดง นะคะ ตัดนะคะคุณยายขยับนิดนึง น้องใบใหญ่มากเลยค่ะ ชนหน้าเลยค่ะ ก็ทาด้วยปูนแดงนะคะ ทาด้วยปูนแดง อันนี้น้องมีดอกแล้วค่ะ แต่ว่าดอกนี่เหี่ยวไปแล้วนะคะ ทาที่ต้นแม่แล้วก็ทาที่เราตัดด้วยค่ะ ยอดเนี่ยค่ะ ทาที่เราตัดด้วยนะคะ ก่อนจะเอายอดลงปลูกก็ให้ที่เราทาปูนแดงไว้เนี่ยแห้งก่อนนะคะ คุณยายก็จะวางน้องไว้ก่อนค่ะ ให้แห้งก่อนนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาเติมดินค่ะ เห็นไหมคะว่าต้นแม่เนี่ยค่ะ ดินเนี่ยค่ะ น้องโผล่รากขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ คุณยายก็จะเติมดินให้นะคะ ทีนี้จะเติมดินคุณยายก็ขอ บำรุงน้องสักนิดนึงนะคะ ก็คุยๆนะคะ เขี่ยๆเบาๆค่ะ เพราะว่ารากน้องนี่ก็อยู่ บนดินค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เขี่ยเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ย3 เดือนเลยค่ะ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีด้วยนะคะบำรุงแล้วก็กันมดกันแมลงให้น้องเลยค่ะ น้องก็จะได้อุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่กันยาวๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ น้องค่อนข้างเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็เติมค่ะ เติมดินให้น้อง โอเค เติมวัสดุปลูกให้น้องนะคะ รากอากาศน้องเยอะมากเลย นะคะ วางน้องไว้ที่ร่มลำไรนะคะ ถ้าวางไว้ที่แดดแรงเกินไปเนี่ย น้องก็จะใบไม่สวยค่ะ ใบก็จะไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ จะวางไว้ที่ร่มรำไร คุณยายเห็น นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราเขี่ยออกเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอ อนุญาตหาอุปกรณ์ เขี่ยน้องคนนี้ออกไปก่อน นี่ค่ะ คันค่ะ ตัวบุ้งค่ะ เอาละเสร็จแล้วเราก็มาลงปลูกเลยนะคะสำหรับ น้องที่เราตัดยอดไปเมื่อกี้ คุณยายขอขยับขยายย้ายน้องลงมาก่อนนะคะ ก็เป็นกระถางนี้นะคะ เป็นกระถางนี้ ก็ลองก้นกระถางค่ะ ลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไปค่ะ วัสดุปลูกที่คุณยายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปสักประมาณ เศษ3/4ของกระถางนะคะ แล้วคุณยายก็บำรุงค่ะ เหมือนกับต้นแม่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็กันมดกันแมลงด้วยค่ะเหมือนเดิม วัสดุปลูกใส่อีกสักเล็กน้อยนะคะ ให้น้องยังไม่ถูกวัสดุปลูกโดยตรงไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ให้น้องถูก ปุ๋ยโดยตรงนะคะ เดี๋ยวให้น้องแตกรากก็ จะได้ไป ดูดซับ อาหารนะคะบำรุง เอาละค่ะ เราก็เอาน้องเลยค่ะ วางเลยค่ะ ประมาณกึ่งกลางกระถางนะคะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายทำหลุมให้น้องนิดนึง ให้ลงไปอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ไม่งั้นน้องจะยกครอน เดี๋ยวคุณยายขอกดวัสดุปลูก ให้น้องแน่นหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะปึ๊บหนึ่ง กดให้แน่นๆน้องจะได้ไม่โยกคอนะคะ แล้วก็เติม วัสดุปลูกอีกหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวคุณยายต้องเอาวัสดุปลูกมาเติมที่หลังแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยเพียงพอนะคะ เติมวัสดุปลูกเมื่อกี้เอาไปใส่ต้นแม่ซะ ก็เลยน้อยไปนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็กดค่ะตรงกลางๆ น้องยังไม่ <coughs> รากยังไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เรากดพอตึงมือค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ แต่ว่าวัสดุปลูกอันนี้น้อยไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณยายทำคลิปเสร็จคุณยายก็จะเติมวัสดุปลูกให้น้องอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ รดน้ำ <coughs> ให้น้ำออกก้นกระถางเลยนะคะ แล้วก็เอาน้องไปวางไว้ที่ร่มลำไรค่ะ เหมือนกับต้นแม่นะคะ คุณยายลืมบอกไปเมื่อกี้ต้นแม่มีที่เราทาปูนแดงไว้ที่แผลใช่ไหมคะ สัปดาห์แรกนะคะ อย่าเพิ่งรดน้ำไปถูกที่ทาปูนแดงไว้นะคะสำหรับต้นแม่นะคะแล้วก็รดน้ำได้ทุกวันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ต้นแม่ แต่ยอดเนี่ยค่ะ เราจะรดน้ำวันเว้นวันนะคะ วันเว้นวันก็ค่อยรดน้ำนะคะ ประมาณสัก1 สัปดาห์ นะคะ พอน้องเริ่มตั้งตัวดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องก็จะเริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะเจริญเติบโตนะคะ รากเมื่อกี้มีติดเป็นเล็กน้อยใช่ไหมคะ น้องก็จะเริ่มออกรากแล้วค่ะ ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ น้องก็จะแข็งแรงค่ะ ก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็ขยายพันธุ์ที่ได้เหมือนต้นแม่ 100% เลยค่ะ ทุกประการไม่มีการผิดเพี้ยนเลยนะคะสำหรับวิธียกยอดนี้นะคะ น้องเป็นไม้มงคลนะคะ ที่จะเพิ่มความงามแล้วก็ความภูมิฐานให้กับสวนของเรา แล้วก็ยังนำความมงคลมาสู่ผู้ปลูกอีกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมไม้สวยๆ สาระดีๆกันค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ